มาทุกคนครับ ตอนนี้ผมจะมาวัดระยะกันเลยครับผมนะ พอดีว่ากำลังเลี้ยวอยู่ครับ เอ่อกำลังเขาเรียกอะไรกำลังถอยหลังอยู่นะครับ ทุกคน เนี่ยประมาณนี้ แล้วเอ่อเวลาถอยหลังปุ๊บอะแล้วสัญญาณมันเตือนทุกคน ว่ามันดังแดงๆอ่ะ มันคือมันจะบอกว่ามันชนเลยใช่ไหมคือแบบเอ้ยมันมันใกล้ชนแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เราอยากจะรู้ว่ามันกี่เมตรครับ เอ้ยกี่เซนเนาะเวลาจะชนนะนะเนี่ยตรงเนี้ยมันมันก็จะมีใช่ไหมว่า เนี่ยมันมันมันก็จะมีใช่ไหมว่า เอ้ยเนี่ย สีส้มเนี่ย กี่เซนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยแล้วกันว่าถ้าถ้าถ้ามันสีแดงเนี่ย มันจะ มันจะกี่เซนทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเรื่อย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 ดูเด้ออย่างนี้มันยังไม่เตือนเลยทุกคน คือจะเอาให้มันแดงอ่ะตักตะกี้มันแดงมันไม่แดงอ่ะนะเอออีกทีหนึ่งอ่ะโอ้นี่แดงแล้วเนี่ยทุกทุกคนดูดิเห็นไหมเออเนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแม่งแดงเนี่ย แดงเนี่ยมันแค่ไหนนะทุกคนนะไปอ่ะเท่าไหร่ ประมาณเนี้ย ประมาณคืบหนึ่งของผมพอดี เดี๋ยวเรามาวัดกันว่าคืบเนี้ยเท่าไหร่ เออ นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็โปรเทคได้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับทุกคนสำหรับ Toyota Camry นะครับผมทุกคนครับ นะ เราเราจะได้กะระยะถูกครับทุกคนว่า เฮ้ย พอมันแดงปุ๊บอะมันเหลือกี่คืบทุกคนนะครับ นะ อ่า โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราวัดคืบกันนะครับผมนะ